วันนี้นะครับป .5 เราจะมาเรียนเรื่องงานพิมพ์จากวัสดุ ทีนี้อุปกรณ์ที่คุณครูให้เตรียมมานะครับ มีอะไรบ้างหนึ่งพวกเชือกใช่ไหม ใช่ กุญแจหวีกบเหลาอะไรก็แล้วแต่ใช้ได้หมดใช่ไหมครับ ทีนี้ให้นักเรียนเปิดไปดูหน้า 57 นักเรียนก็จะเจอสิ่งที่คุณครูพูดมาเนาะทีนี้ใคร ได้เตรียมอุปกรณ์มาไหมอุปกรณ์ที่ครูให้เตรียมมาคือหนึ่งสีน้ำใช่ไหม สองถาดรองสีน้ำ อุปกรณ์ให้นักเรียนเลือกมาคนละ1ชิ้นหรือ2ชิ้นใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ก็กระดาษเนาะทีนี้ ถ้านักเรียนเอามาแล้วเอาขึ้นมาตั้งไว้บนโต๊ะเลยแล้วก็เริ่มทำได้เลยทำเหมือนคาบที่แล้วเนาะคาบที่แล้วเราทำงานพิมพ์แบบไหน เราคาบที่แล้วเราใช้งานพิมพ์จากดอกไม้ใช่ไหมครับส่วน คาบนี้เราจะใช้งานพิมพ์จากอุปกรณ์วัสดุต่างๆเนาะอย่างเช่นคนนี้เตรียมเชือกมาคนนี้เตรียมหวีที่ไม่ใช้แล้วมาคนนี้เตรียมกบเหลาที่ไม่ใช้แล้วมานักเรียนก็จุ่มกับสีแล้วก็ไปพิมพ์ลงในกระดาษเหมือนที่นักเรียนทำเป็นดอกไม้ได้เลยถ้านักเรียนคนไหนเอาของขึ้นมาแล้วถ้า เข้าใจแล้วสามารถลงมือทำได้เลยเริ่มเลยครับ